ใครอยากจะขอเงิน ใครอยากจะขอโชค ใครอยากจะขอความรัก ต้องมาขอปู่ท้าวเวสสุวรรณเลยนะครับ เพราะปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ท่านเป็นมหาเทพหนึ่งในมหาราชทั้งสี่ ชั้นจตุมหาราชิกา เป็นสวรรค์ชั้นหนึ่งเลยนะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงกับภพพื้นโลก แล้วก็ท่านเป็นพญายักษ์นะครับ เป็นพญาของภูตผีปีศาจ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ให้ของดีๆกับคนอื่นมาเยอะแล้ว เคยให้ของดีๆกับตัวเองบ้างไหม อยากดวงเฮงอยากดวงดีมันต้องมีของดีๆติดตัวกันไว้นะ อาจารย์ขอแนะนำเลย พกเหรียญหมูนำโชคมหาเฮงดีกว่า พกแล้วจะมีโชคลาภวาสนาดวงเฮง จากซวยมาเป็นรวย จากร้ายกลายเป็นดี
ท่านจึงเป็นที่เกรงกลัวของยักษ์และก็ภูตผีปีศาจ รวมถึงท่านนั้นได้ดูแลขุมทรัพย์มหาสมบัติทั้งแผ่นดินทั้งพื้นโลก เพราะฉะนั้นจึงเป็นเคล็ดลับว่า ใครที่อยากจะมีโชค มีเงินมีทอง หามาง่ายๆ เข้ามาง่ายๆ จงมาบูชาพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนี้เถิด จะโชคดี จะร่ำรวย มั่งคั่งร่ำรวย เฮงรวยปังกันทุกคนเลยนะครับ